เจ้าชายสิทธัตถะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าชายองค์หนึ่งชื่อสิทธัตถะซึ่งประสูติในกรุงกบิลพัสพระบิดาของพระองค์เป็นกษัตริย์พระมารดาเป็นพระราชินีเจ้าชายสิทธัตถะมีพระสติปัญญาเฉียบแหลมและพระจิตใจอ่อนโยน เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัยขึ้นพระองค์ได้เห็นทุกข์ทรมานของชาวบ้านในแคว้นทำให้พระองค์มีความสงสัยว่าเหตุใดมนุษย์จึงต้องเผชิญกับความทุกข์มากมายเช่นนี้พระองค์ได้เห็นคนเจ็บป่วยคนแก่คนตายและนักบวชทำให้พระองค์ต้องการหาทางออกจากความทุกข์นี้ เจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินใจออกบวชโดยลาพระบิดาพระมารดาและพระชายายอดกานดาของพระองค์พระองค์ทรงตัดสินใจไปบำเพ็ญตบะในป่าเป็นเวลาหลายปีแต่ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังไม่พบคำตอบที่ต้องการ วันหนึ่งในขณะที่พระองค์ประทับนั่งสมาธิใต้ต้นโพริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราพระองค์ได้ตรัสสู้ถึงทางแห่งการพ้นทุกข์และค้นพบหนทางที่ทำให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์พระองค์ได้รู้แจ้งอริยสัจสี่และมรรคแปดเป็นแนวทางในการดับทุกข์ เมื่อพระองค์ได้ตรัสสู้แล้วพระองค์ทรงประกาศพระธรรมและเผยแพร่คำสอนเพื่อช่วยเหลือผู้คนพระองค์ได้พบกับผู้ติดตามมากมายและพระธรรมคำสอนของพระองค์ได้แพร่หลายไปทั่ว พระพุทธเจ้าใช้ชีวิตเป็นพระธรรมาจารย์เผยแผ่ธรรมะจนกระทั่งพระองค์เข้าสู่ปรินิพพานการตรัสสู้และคำสอนของพระพุทธเจ้ายังเป็นที่สอนสั่งและนำทางให้มนุษย์หลายคนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและปลอดทุกข์ และนี่คือนิทานเรื่องพระพุทธเจ้าซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและปัญญาอันสูงส่งของพระองค์ที่ช่วยเหลือผู้คนให้หลุดพ้นจากความทุกข์มาจนถึงปัจจุบัน